ถึงเรื่องการเงินเราจะติดดินแต่ถ้าเรื่องการกินน่ะเราติดดาว
ไอติมแก้เหนื่อย หลังจาก ปวดเมื่อยขับรถมาจากกทม นะครับเข้ามากินกันครับผม นี่ กินไอติมแก้เหนื่อย มาครับที่ร้าน บรรยากาศดีมาก ร้านอะไรไม่รู้ออกเสียงยากยาก กินไอติมแก้เหนื่อยครับปวดทั้งตัวเลย สงครามสงบ มีแต่นี่ล่ะสิกินอันนี้ให้เบิ่ง แซ่บ ยี่สิบห้าบาท กินไอติมกินมันจุใจเลยสั่งกลับบ้านอีกฮะ ขอบคุณครับ โอริโอสดีกลับบ้าน